โครงการศึกษาดูงานด้านการศึกษา และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ ในหลักสูตรศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด โครงการนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะด้านการบริหารการศึกษา พร้อมทั้งส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมกับประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นพัฒนาผู้นำในระดับนานาชาติ โครงการนี้มีกำหนดการที่มีกิจกรรมที่น่าสนใจ ได้แก่ หนึ่ง การศึกษาดูงาน ณ ประเทศเวียดนาม โดยมีการบรรยายในหัวข้อ เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้บริหารการศึกษา และพิธีมอบเกียรติบัตร สอง การเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรม เช่น พระราชวังไดน้อย เมืองเก่าฮอยอัน และภูเขาบานาฮิล สาม การล่องเรือมังกรชมแม่น้ำหอม และกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการนี้เป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมสำหรับพัฒนาศักยภาพของผู้เข้าร่วม ทั้งในด้านการบริหารการศึกษา และการสร้างความสัมพันธ์ในระดับนานาชาติ